สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพามาชมไผ่นะครับผมอันนี้ก็เป็นไผ่หวานนะครับเพิ่งปลูกไปได้อยู่ที่ 2 อาทิตย์นะครับผมนี่นะฮะ2 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับผมรัดใบดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับผมไผ่หวานนะครับผมก็จะปลูกขายหน่อนะครับผมตอนช่วงหน้าแล้งนะครับพอดีว่าที่ของผมตรงนี้เนี่ยเนาะมันติดน้ำนะครับนี่เห็นไหมติดน้ำมันอยู่ใกล้น้ำมากๆเลยนะครับก็เลยว่าจะ ปลูกไผ่ขายนี่แหละนะครับผม นี่นะ ตอนที่ปลูกเนี่ยนะครับผมคือยังไม่ได้รัดขนาดนี้เลยนะครับแล้วมันมาที่แรกนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไม่เห็นรัดใบอย่างนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมมันเริ่มรัดใบแล้วนะครับถือว่าไวมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่การบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยเนี่ยนะผมเองก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยนะครับผมต้องดูแลใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับทางบ้านพอมีความรู้ตรงนี้นะครับผมช่วยแนะนำหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ70ต้นนะครับแล้วก็เลยไปทางนู้นอีกนะครับก็ปลูกไว้อีก80กว่าต้นเนาะคือเอามา150ต้นนะครับแล้วก็แถมมาอีก10-20ต้นเหมือนกัน นะครับ รัดดีมากๆเลย นะฮะ ผมก็เพิ่งเห็นนะว่าต้นไผ่เนี่ยนะครับมันรัดอะไรดีขนาดนี้นะครับนี่นะครับบวกกับน้ำอันนี้นะที่เราจะดูดขึ้นมาลดให้นะครับก็มา ตั้งเครื่องตั้งมอเตอร์นะครับผมวางท่อนะครับผมแล้วก็รดน้ำเอาเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยนะผมก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าจะปลูกพริกตรงนี้ด้วยนะครับปลูกทั้งไผ่ด้วยทั้งพริกด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะฮะ ทุกคนตอนที่มาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะคือว่าเขาก็ตัดไผ่จากเป็นลำเป็นลำเนาะแล้วก็มาปักนะครับผม แล้วก็มันก็ออกรากตามตามันใช่ไหมผมก็ไม่เป็นนะครับแล้วก็ออกมาเป็นต้นตามที่เราเห็นแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ตอนมานี่ยังไม่ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ยมันไวจริงๆนะไผ่เนี่ยเนาะ ถ้าเราใส่ยูเรียเร่งต้นสักหน่อยนี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่าไนโตรเจนมันสูงนะครับทำให้ต้น พวกนี้มันน่าจะโตเร็วมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ